สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Makhamkoo Crochet and DIY นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเคสยาดมกันนะคะ โดยคลิปนี้นะคะก็จะถักเป็นดอกไม้เนาะ เราก็จะใช้เป็นเข็มโครเชต์เบอร์เจ็ดนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นไหมพรมสองเส้น แถวที่หนึ่งนะคะ เราก็จะขึ้นแบบก้นหอยนะคะ เราจะถัก X นะคะ ทั้งหมด หก เอ็กซ์ นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด หก หลักนะคะ เมื่อเราถักครบ หก หลักแล้ว เราก็จะดึงลูดนะคะ ที่ปลายไหมให้ชิดกันแบบนี้ จากนั้นนะคะ ต่อมาแถวที่สอง เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้นะคะ เราจะถัก V นะคะ ทั้งหมด หก V ก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ อันนี้ก็คือการถัก X นะคะ ในหลักเดียวกัน ต่อมานะคะ แถวที่สาม เราจะถัก X นะคะ ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ โดยที่เราจะถักแค่เป็นหลักด้านบนนะคะ คือเกี่ยวไหมแค่ด้านบน นี่นะคะ เกี่ยวแค่เส้นบนอย่างเดียวแบบนี้เลย ต่อมานะคะ แถวที่สี่ แถวที่สี่นะคะ เราก็จะถัก X นะคะ ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ อันนี้เราก็จะถักแบบธรรมดาได้เลย เราจะถักแบบนี้นะคะ ตั้งแต่แถวที่สี่ถึงแถวที่สิบสองเลยนะคะ เมื่อเราถักได้ครบทั้ง สิบสอง แถวแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ต่อมาเราก็จะถักปิด C ตรงที่ด้านบนนะคะ เราจะถักให้รอบเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำยาดมมาลองใส่กับตัวเคสของเรากัน จากนั้นเราก็จะนำดอกไม้ที่เราถักไว้นะคะ นำมาประกอบเข้าด้วยกัน โดยที่เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเศษไหมพรมมาเย็บติดเข้ากับตัวของเคสยาดมนะคะ โดยที่คลิปถักดอกไม้นี้กิฟถักไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หากเพื่อนๆสนใจลายนี้ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย